พี่เต้มาจะลงยังไงเนี่ยตาใจถ้าพี่เต้มาจะลงยังไงเนี่ยได้แล้วตอนนี้ว่าพี่กิตมานี่พี่กิตท่านทัานได้ทางผมใช่ปะโอ้โห

Hãy subscribe là kênh Ghiền nè, Gõ Để không nữa, lỡ những video hấp dẫn